เฮ้ย รายต่อไปคือตัวไหน อย่า แก อย่า ขอบคุณนะ ไอชาติชั่วนี่ เพราะแกเลย ฉันถึงได้รู้ว่าจดหมายนั้นมันเป็นของจริง เพราะงั้นฉันเลยไม่มีเหตุผลที่ต้องให้แกมีชีวิตอยู่ต่อไป ฮ่าในที่สุดก็จบ midterm สักที คราวนี้ก็เอาชีวิตรอดใน academy เฮงซวยนี่ได้แล้วเว้ย เอียนเพอร์คุสภาควิชาดาบชั้นปีที่สาม ก็แค่สอบกลางภาคเสร็จเถอะจะอะไรขนาดนั้น รอบหน้าสอบตกก็จะโดนไล่ออกนี่ เซลินฮาร์เตอร์ภาควิชาอัศวินชั้นปีที่สอง ปล่อยเขาไปเถอะที่เขามีความสุขเพราะเขาพยายามได้เต็มที่ต่างหาก ไลโตไอสเติร์นภาควิชาดาบปีที่สาม ใช่ ถึงฉันจะไม่เก่งวิชาดาบก็จริง แต่จังหวะเท้ากับวิชาขี่ม้าฉันก็ยังมีพรสวรรค์อยู่นี่นา ถึงจะทำอย่างนั้นได้ สุดท้ายเรียนจบไปก็เป็นได้แค่ม็อบตัวประกอบที่เป็นยามรักษาการในเมืองขนาดกลางเท่านั้นแหละ เฮ้อทำตัวเฮฮาปาจิงโกะได้ดีจังนะ ส่วนของฉันนี่ยิ่งสอบความคาดหวังในชีวิตก็ยิ่งน้อยลง ก็เราเป็นสถาบันอันดับหนึ่งในจักรวรรดินี่นา ไม่แปลกหรอกที่จะเข้ม ทำไมถึงคุยเรื่องที่ไม่มีเหตุผลกันละยะ เธอเป็นคนพูดออกมาก่อนเองต่างหากล่ะ เอาเป็นว่านายรู้ใช่ไหมคาบแรกของพรุ่งนี้คือวิชาดาบภาคปฏิบัติ ถ้ามาสายจะถูกหักแต้ม เพราะงั้นรีบกลับบ้านไปนอนซะ เฮ้อ ทำไมหลังการสอบต้องมีแต่คาบปฏิบัติด้วยฟะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฉันเองก็จะกลับบ้านละ เจอกันพรุ่งนี้นะ โอ้ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกัน เฮ้อ เทอมหน้าฉันจะไม่เลือกคาบเช้าแล้ว ไม่เด็ดขาด อืม เดลฟิเลม เดลฟิเลมกำลังมา เราต้องหยุดเขาให้ได้ ฮะ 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 ฝันเมื่อกี้มันอะไรน่ะ เดลฟิเลมมันคือสิ่งที่อยู่ในปกรณัมใช่ไหมนะ เมื่อวานฉันดื่มหนักจนฝันไปแน่ๆเลย เอ๊ะ หือ วันที่บนปฏิทินแปลกชะมัด วันนี้ไม่ใช่วันที่ X หรือไง แล้วไอ้จดหมายพวกนั้นคืออะไรกัน คนที่เอาจดหมายนี้มาให้พลิกปฏิทินด้วยงั้นเหรอ ลายมือก็น่าจะเป็นของผู้หญิงละมั้ง อย่าบอกนะว่า มีคนในอะคาเดมี่กำลังแอบมีใจให้ฉันอยู่ ถึงจะใกล้ไปเข้าคาบสายแต่เพื่อความสุภาพก็ต้องรีบอ่านบ้างแหละนะ ฉันนึกว่ามันจะเป็นแค่นิทานที่ฉันอ่านตอนยังเป็นเด็ก บางครั้งฉันก็คิดว่าเรื่องที่เป็นหนึ่งหน้าในหนังสือเล่มนั้นได้มีชื่อของพวกเราเขียนไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นั่นคือความฝัน ลายมือสวยจัง คู่มั่น การจู่โจมเทศกาลล่าสัตว์อสูรในคาบปฏิบัติ จากผู้ที่คืนนี้คิดถึงคุณอยู่ เซเฟีย ปี ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปฏิทินจักรวรรดิวันที่ห้าเดือนธนู เฮ้อ โดนหลอกซะได้ วันที่ก็ไม่เห็นจะตรงกันเลย ไม่คิดจะใส่ความจริงใจเข้าไปบ้างเลยหรือไง ถ้าคุณทำแบบนี้คุณต้องเตรียมมาให้ดีกว่านี้นะครับ คุณเซเฟีย ถ้าเราไม่ปกป้องอนาคตโลกจะพังพินาศ แถมตอนสุดท้ายยังจับใจความไม่ได้อีก แบบนี้ก็ผิดหวังแล้วสิครับ ให้ตายเถอะอย่างกับฝันร้ายเลย ไปเรียนดีกว่า ใครมันจะเขียนจดหมายรักหาฉันกันล่ะ อืม ระวังนะ ถ้าไปสบสายตาเขาเขาอาจจะชวนคุยก็ได้ จะว่าไป คนที่เขาลือกันใช่ไหม อะไรของไอ้บ้านั่น รู้สึกเหมือนโดนทุกคนจ้องใหญ่เลยแฮะ แล้วทำไมฉันถึงได้มีขวานอยู่ตรงเอวได้ล่ะเนี่ย เวนเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ฟะ เลโต เซลีน เออ ท้องฟ้าสวยจังเลยนะ เออ เออ เมินเขาซะ ทำตัวเหมือนไม่รู้จักเขาไปเลย แหงสิยะ ฉันไม่อยากโดนลากไปพัวพันกับที่แปลกๆอีก นี่ได้ยินไหมเนี่ย เอ๊ะ ไม่สิ เดี๋ยวก่อน นายดูเปลี่ยนไปมากจากเมื่อวานนะ ตาใสขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในมูดที่จะ วิญญาณร้ายที่เข้าสิงนายหายไปสักทีสินะเอียน เดี๋ยวนะ วิญญาณร้ายที่ว่านี่มันเรื่องอะไร หยุดนะเว้ยขนลุก มีอะไรแปลกๆเข้าสิงนายกว่าสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่ง แต่หลังจากแยกตัวจากพวกเธอฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมานายไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลยสินะ ตลอดทั้งสัปดาห์นายทำกับเราเยี่ยงทาสเลย แถมมันลามมาทำร้ายภาพลักษณ์ของทางนี้ด้วยนะไอ้บ้าเอ้ย ถ้านายไม่ข่มขู่เราด้วยขวานเราคงพานายไปหาหมอผีแล้ว เธอหมายถึงขวานนี่นะเหรอ ขอร้องล่ะ เก็บมันไปได้ไหม ทอม่ากำลังย้อนมาแล้ว ฉันโดนวิญญาณร้ายสิงเหรอ มีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยนะ แต่ฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะว่าตัวเองไปอยู่ใกล้สถานที่หรือสิ่งของอันตรายอะไร หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับฝันร้ายนั้น เอาเป็นว่าดีที่มันหายไปแล้วนะ ดีที่หายไปก่อนเกิดปัญหาตามมาอีกรอบ ปัญหาเหรอ ฉันไปทำอะไรมาใช่ไหม ใช่ ทำเรื่องโคตรใหญ่เลยแหละ นายไปสู้กับนักเรียนตัวท็อปของชั้นปีสองจนเขาแพ้น่ะ ตัวท็อปของชั้นปีสองที่ว่าก็คือผู้เชี่ยวชาญออร่าที่มีอายุน้อยที่สุด และเป็นหนึ่งเดียวที่ถูกเรียกขานว่าเป็นสัตว์ประหลาดในหมู่ชั้นปีที่สองกันเอง เซเลียยูดีนา ฉันเอาชนะสัตว์ประหลาดอย่างหล่อนได้หรอ โกหกปะเนี่ย พูดอะไรออกมายะ นายทำเอาหล่อนได้นอนโรงพยาบาลสัปดาห์หนึ่งเลยนะ จะเป็นไปได้ยังไง วิญญาณร้ายตัวไหนมันสิงร่างฉันถึงเอาชนะหล่อนได้วะ ต่อให้ฉันจะพูดไปก็เถอะ แต่ว่านายจะทำยังไงละเอียน ทำนี่ทำเรื่องอะไร วันนี้เป็นวันสอบวิชาดาบ นายต้องเผชิญหน้ากับหล่อนอีกรอบไม่ใช่หรือไง เอ๋ ว่าไงนะ เอ้ย เหลือจะเชื่อ แต่ก่อนยังไงนายก็ไม่มีทางสู้ฉันได้เกินสิบวินาทีแน่ๆ เรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะคือ วิชาดาบธรรมดาธรรมดาของแกต่างหาก เซเลียสู้กับพวกปีสี่ก็ยังแทบจะไม่แพ้เลยไม่ใช่หรือไง แล้วไอ้บ้าเอียนมันเอาชนะได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เฮ้ย แกน่ะ ดูไม่มีพิรุธไปหน่อยเหรอ แกพุ่งเข้ามาทุกครั้งที่ฉันเผยช่องโหว่ให้เห็นเลยใช่ไหมล่ะ โดยที่แกไม่รู้ตัวเลยว่ามันคือกับดัก คนก็มีตั้งมากมาย ทำไมต้องไปสู้กับคนที่อยู่ห้องเดียวกันกับฉันด้วยล่ะ ถ้าเป็นคนที่เอาชนะได้ก็ว่าไปอย่าง แต่นั่นคือคนที่ในอะคาเดมี่แทบจะไม่มีใครชนะเลยนะ เอียนไม่ไหวก็ถอยออกมาตอนที่ยังถอยได้อยู่นะ แต่เซเลียก็ดื้อดึงอยู่นะ เนอะ แพ้อย่างอนาถแท้ๆแต่ก็ไม่ยอมรับ ศาสตราจารย์ชอบออกมาปกป้องหล่อนเพราะหล่อนแข็งแกร่ง แต่รอบนี้น่าจะทำให้ศักดิ์ศรีของหล่อนป่นปี้เข้าเต็มๆเลยละมั้ง ก็จริง ถ้าเป็นฉันก็คงรู้สึกอับอายเหมือนกัน ต่อจากนี้การประลองจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกคนเงียบ การแข่งในครั้งนี้เป็นการทดแทนคาบเรียนของเรา ฉะนั้นมันจะเป็นตัวสะท้อนเกรดของพวกเธอด้วย ไอ้วิญญาณร้ายบ้านั่นอย่างน้อยก่อนไปก็ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ก่อนสิ มาทำอะไรตามใจอยากแล้วก็จากไปแบบนี้นะ หล่อนเป็นนักเรียนตัวท็อป คะแนนหายไปไม่กี่คะแนนคงไม่น่าเป็นปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นผมสอบตกคาบนี้ผมคงได้ไปเป็นนีดอยู่กับพ่อแม่นะสิครับศาสตราจารย์ เอาล่ะ เราต้องทนรับให้ได้ประมาณสิบนาที หล่อนน่าจะพอใจแล้ว แบบนี้สิบนาทีก็จะเหลือแค่นาทีเดียว คนเข้าโรงพยาบาลก็จะเป็นฉันเองนะสิ ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ตรงนี้ ยายคนที่เกลียดความพ่ายแพ้นั่น ไม่มีทางยอมรับแน่ ต้องทนต่อไปอีกนิดให้ได้ งั้นต่อไปนี้เป็นตาฉันแล้วใช่ไหม ตามสบายเลยค่ะ ไงร่างกายถึงได้รู้สึกเบาจัง เอ๋ ในช่วงที่ฉันไม่มีความทรงจำ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร่างกายฉันขยับตามใจอยากเลย มีแว็บหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าจะหาทางรอดได้ แต่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแฮะ ไม่ได้จงใจจะเปิดช่องโหว่ให้เห็นหรอคะ สัปดาห์ก่อนคุณปัดฉันออกง่ายๆเหมือนแกล้งกันอยู่แท้ๆ สัปดาห์กงสัปดาห์ก่อนอะไร หนวกหูน่าได้ยินอีกรอบแล้วฉันจะสติแตกแล้วนะ เป็นเพราะใครฉันถึงได้กลายเป็นตัวตลกไปได้ ฮะ ไม่ผิดแน่ การมองเห็นความเร็วทุกอย่างของฉันมันเพิ่มขึ้น เท่านี้ก็น่าจะสู้กับหลอน เออ จากด้านข้าง ไม่สิ จากข้างล่าง หรือนั่นก็คืออยากให้เห็นแต่จริงๆคือการจู่โจมต่อเนื่องต่างหาก ถึงจะน่ารำคาญแต่เหมือนฉันจะยังตามได้ทันอยู่ ถึงอย่างนั้นก็เถอะยายนี่ ทำไมยายนี่ถึงได้เคลื่อนไหวอะไรเปล่าประโยชน์เยอะแยะขนาดนี้ จงอย่าพุ่งเข้าไปเพราะเห็นช่องโหว่จงคาดว่ามันคือกับดัก สัปดาห์ที่แล้วคุณพูดแบบนี้กับฉันไม่ใช่เหรอคะ เพราะงั้นฉันเลยขอดวลอีกรอบแท้ๆ แต่การตอบสนองของคุณห่วยแตกมากเลยนะคะ สมควรแก่เวลาเอาจริงหรือยัง อย่างนี้นี่เอง พลังของฉันแข็งแกร่งขึ้นก็จริง แต่หล่อนก็ไม่ได้เหมือนกับรอบที่แล้ว คำพูดที่ฉันบอกกับหล่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หล่อนเลยเคลื่อนไหวแบบไม่จำเป็น เอาล่ะ แบบนี้ฉันก็น่าจะต้านได้พอสมควรแล้ว ถ้าขอพอแค่นี้หล่อนคงไม่ปีปากพูดอะไร ดีเลยนี่คะ ในที่สุดคุณก็เอาจริงขึ้นมาแล้ว ก็ได้เวลาที่ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของฉันให้ดูเหมือนกันค่ะ นี่ไงล่ะ ถ้าเอียนไม่ลุกภายในเวลา ห้า วินาที เซเลียจะเป็นฝ่ายชนะ การสิงร่างกับการดวลกับนักเรียนตัวท็อป เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดตั้งแต่เกิดขึ้นมาในชีวิตฉันเลย หนึ่ง ถึงอย่างนั้นฉันก็ทำไปเพื่อแก้ไขเรื่องเมื่อก่อนหน้า ฉันต้องกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาอีกครั้งให้ได้ สอง เมื่อกี้คุณจงใจรับการโจมตีนั้นใช่ไหมคะ อย่าคิดว่าทำแบบนั้นแล้วเรื่องมันจะจบนะคะ สาม ถ้าจะมาไม้นี้ฉันขอท้าดวลอีกรอบค่ะ ต่อให้คุณจะปฏิเสธหรือโดดเรียนหรืออะไรก็ช่าง ฉันก็จะขอดวลไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้ลิ้มรสรสชาติการถูกเหยียดหยามแบบเดียวกับฉัน ตอนนี้ฉันกระเสือกกระสนเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่จำไม่ได้ว่าตัวเองทำด้วยซ้ำ จะทำเหมือนฉันเป็นศัตรูตัวฉกาจเพียงเพราะสิ่งที่ฉันทำกับเธอตลอดสัปดาห์เนี่ยนะ เอียนถ้าไม่ไหวก็ขอถอนตัวไปก่อนก็ได้นะ ไม่ครับ ผมยังต่อได้ ก็ได้ งั้นดำเนินการดวลต่อ ก็ได้ ไม่เอาจบแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ ฉันจะไม่หนีไปไหนแล้ว วันนี้ฉันจะบดขยี้ศักดิ์ศรีหาล่าของเธออีกรอบ โกหกนะ จับได้แล้ว